ชื่นใจจัง เอาใหม่ได้ไหมคะ ชื่นใจจังเลยค่ะ ชื่นใจจังเลยค่ะ หอมแก้มแม่ก็เป็นอะ เอาอีกรอบไหม เดิฟสุดๆเลย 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 อีกได้ไหมคะ อีกได้ไหม เก่ง เก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ ทำไง ทำไง ทำไงคะ ไม่ได้ ไม่มีกิฟต์วันนี้แม่ไม่ได้ติดกิฟต์ วันนี้แม่ไม่ได้ติดกิฟต์ค่ะ อืออ้อย เจ็บ แม่เจ็บ หอมแก้มหน่อย หอมแก้ม หอมแก้มหน่อย หอมแก้มแม่หน่อยค่ะ หอมแก้มแม่หน่อยได้ไหมคะ ชื่นใจมากเลย ชื่นใจมากเลยค่ะ เอาร้องทำไมล่ะ ร้องทำไมล่ะ นี่ไง นี่ไง คนเก่งไง คนเก่งไง หอมแก้มแม่เป็นด้วย คนเก่ง แล้วฉุดๆ แล้วปากตัง ปากตังแล้ว